แหนแดง ผงชูรส และเครื่องดื่มชูกำลัง สวัสดีค่ะ เมื่อเราปลูกต้นหอมใส่กะละมัง แล้วเขามีอาการแฉะแดดค่ะ เมื่อเขามีอาการแฉะแดดทำให้รากไม่ไป และเขาไม่แตกใบใหม่มา เราจะมาหาวิธีการแก้ไขให้เขาอย่างไรมาติดตามกันเลยค่ะ เราก็มาฟื้นฟูด้วย3สิ่งนี้ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เขาจะมาฟื้นฟูรากค่ะ ผงชูรสค่ะ ผงชูรสเขาก็จะมาบำรุงและฟื้นฟูรากค่ะ ส่วนแหนแดงก็จะมาฟื้นฟูทำให้เกิดจุลินทรีย์ทำให้หน้าดินเย็นค่ะ เรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ แหนแดงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติค่ะ และเราได้ใส่เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังเราจะใส่แค่1ช้อนโต๊ะค่ะ เช่นเดียวกับผงชูรสค่ะ ผงชูรสเราใช้1ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ ผงชูรสจะมาช่วยการฟื้นฟูรากค่ะ เมื่อต้นพืชผักสวนครัวไม่แตกรากใหม่ไม่แตกใบมา เราควรจะต้องมาหาอาหารเสริมให้เขาค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นและการแตกรากแตกใบใหม่มาค่ะ นำทั้ง3อย่างมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แหนแดง ผงชูรส และเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เรามาดูวิธีการใส่สารอาหารได้เลยค่ะ ก่อนจะใส่เราควรจะรดน้ำเพื่อจะให้หน้าดินชื้นค่ะ เวลาเราใส่สารอาหารไป เขาจะได้ดูดซึมทันทีค่ะ ต้นหอมที่เขามีรากไม่ไป รากไม่เดิน ไม่แตกใบใหม่ เพราะเขามีอากาศที่ร้อนจัดค่ะ ทำให้รากไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็นำสารอาหาร3ชนิดนี้ค่ะ มาบำรุงให้เขาค่ะ แหนแดง ผงชูรส และเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ในแหนแดงเขาจะมีความชื้นค่ะ เมื่อเรามาใส่หน้าดิน หน้าดินเขาจะมีความชื้น ทำให้เขาเกิดจุลินทรีย์ขึ้นมาค่ะ เมื่อเกิดจุลินทรีย์ทำให้หน้าดินเย็น ดินร่วนซุย ก็ทำให้รากของต้นหอมเจริญเติบโตและจะมาแตกรากฝอยได้เยอะขึ้นค่ะ ทำให้เวลาที่เราใส่ฮอร์โมนต่างๆ เขาก็จะได้ดูดซึมทันทีค่ะ การบำรุงต้นหอมเราก็มีหลากหลายสูตรค่ะ สูตรนี้ก็เป็นอีกสูตรค่ะที่เรานำมาบำรุงให้เขาค่ะ ถ้าเราต้องการฟื้นฟูพืชผักสวนครัวในช่วงหน้าร้อน ส่วนใหญ่จะเกิดจากอาการที่เขามีหน้าดินที่ร้อนเกินไปค่ะ สารอาหารที่เราควรจะมาบำรุง ให้กับพืชผักสวนครัวในช่วงหน้าร้อน ควรจะมาคุมหน้าดินให้หน้าดินเย็นค่ะ ถ้าหน้าดินเย็นเวลาที่เราได้ใส่ฮอร์โมนต่างๆ เขาก็จะดูดซึมได้ทันทีค่ะ ก็จะมาช่วยในการแตกรากฝอยได้ดีค่ะ ถ้าเขาแตกรากฝอยเขาก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมาเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งวิธี ถ้าเราปลูกพืชผักสวนครัวเขามีอาการไม่โต เนื่องจากอาการแฉะแดดค่ะ เมื่อมีอาการแฉะแดดทำให้เขาไม่แตกใบใหม่มา รากไม่เดิน เราควรนำสารอาหารมาบำรุงให้เขาค่ะ